ศิลปะแห่งการจูงใจ Art of Persuasion เป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถโน้มน้าว หรือชักจูงผู้อื่น ให้ทำตามความต้องการหรือความคิดเห็นของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ใช้วิธีการกดดัน หรือบังคับ แต่ใช้เทคนิคที่ชาญฉลาด และแนบเนียนในการสร้างความเข้าใจและความร่วมมือจากผู้อื่น การจูงใจเป็นการเข้าใจและเชื่อมโยงกับความต้องการและอารมณ์ของคนอื่น เพื่อทำให้พวกเขารู้สึกว่าการกระทำตามคำแนะนำหรือความคิดเห็นของเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีและเหมาะสม ในบทความนี้เราจะพูดถึงวิธีการจูงใจ ที่มีประสิทธิภาพและแนวทางในการทำให้การโน้มน้าวใจเป็นไปอย่างฉลาดและไม่รุนแรงหนึ่งเข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้งหนึ่งในกุญแจสำคัญในการจูงใจคือการเข้าใจคนที่เรากำลังพยายามโน้มน้าวเริ่มต้นด้วยการฟังให้มาก และเข้าใจมุมของเขา การเข้าใจความต้องการความกังวลและความคาดหวังของคนอื่น จะช่วยให้เราสามารถปรับวิธีการโน้มน้าวให้เหมาะสมได้มากขึ้น การฟังอย่างตั้งใจ Active listening การเข้าใจผู้อื่น เริ่มต้นจากการฟังอย่างตั้งใจการฟังไม่ใช่แค่การรับข้อมูลที่ผู้อื่นพูด ออกมาแต่หมายถึงการเปิดใจรับฟังทุกคำพูดและสังเกตอารมณ์ และท่าทางที่แฝงอยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นๆ การฟังอย่างตั้งใจช่วยให้เราสามารถจับประเด็นสำคัญและเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของคนอื่น ได้ดีขึ้น การเข้าใจในระดับนี้ทำให้เราสามารถตอบสนองได้อย่างตรงจุดและสร้างความไว้วางใจในตัวเรา การอ่านภาษากาย Body Language การสังเกตภาษากายเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญในการเข้าใจผู้อื่น อย่างลึกซึ้งการแสดงออกทางสีหน้าหรือท่าทางสามารถบอกเล่าความรู้สึก และความคิดที่ซ่อนอยู่ภายในได้เช่น การขมวดคิ้ว การยิ้มหรือการกระทำที่ไม่ตรงกับคำพูด การอ่านภาษากายอย่างละเอียด สามารถช่วยให้เราเข้าใจอารมณ์ที่แท้จริงของผู้พูด และช่วยให้เราเลือกวิธีการจูงใจ ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การเข้าใจบริบททางจิตใจ psychological context การเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้งไม่เพียงแต่เกี่ยวกับการฟังคำพูด หรือการอ่านภาษากายเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการเข้าใจสภาพจิตใจ และประสบการณ์ที่ผู้อื่น เคยผ่านการเข้าใจในบริบททางจิตใจของคนอื่น จะช่วยให้เราเข้าใจเหตุผลและแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำหรือคำพูดของพวกเขา หากเราสามารถมองเห็นโลกจากมุมมองของผู้อื่น ได้เราจะสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นเพื่อจูงใจ และโน้มน้าวใจให้พวกเขารับฟัง หรือทำตามสิ่งที่เราต้องการการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงการเข้าใจคนอื่นไม่ใช่แค่การรู้จักลึกซึ้งในด้านของการสื่อสาร แต่ยังหมายถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และจริงใจเมื่อเราทำความเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริง และเคารพในความเป็นตัวของพวกเขาเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติ และไม่บีบบังคับความสัมพันธ์ที่เกิดจากความเข้าใจและความเคารพจะทำให้เราสามารถจูงใจคนอื่นได้ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากเกินไปเพราะเมื่อเรารู้สึกว่า เราห่วงใยและเข้าใจพวกเขาจริงๆ พวกเขาก็ยินดีที่จะเชื่อฟัง และทำตามการใช้คำพูดที่ตรงกับความต้องการเมื่อเรารู้และเข้าใจสิ่งที่คนอื่นต้องการหรือความหวังของพวกเขาแล้ว การใช้คำพูดที่ตรงกับความต้องการเหล่านั้น จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่ดี การเลือกคำพูดที่เหมาะสมกับสถานการณ์และบุคคลนั้นๆ เป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยจูงใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการพูดในรูปแบบที่แสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจและเห็นค่าของความรู้สึกหรือความต้องการของเขา การยอมรับความแตกต่างคนแต่ละคนมีลักษณะเฉพาะ และวิธีการมองโลกที่ต่างกัน การเข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้งหมายถึงการยอมรับในความแตกต่าง และไม่ตัดสินผู้อื่น จากแค่สิ่งที่เราคิด หรือรู้การเข้าใจว่าเหตุผลและความคิดของคนอื่น อาจแตกต่างจากเราและไม่พยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่พวกเขาเป็นจะทำให้เราเข้าใจและรับมือกับคนอื่นได้ดียิ่งขึ้น การยอมรับความแตกต่างยังช่วยให้เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือกลยุทธ์ในการจูงใจที่เหมาะสม การใช้ความเข้าใจเพื่อการจูงใจอย่างยั่งยืน การจูงใจที่ดีที่สุดมักไม่ใช่การบังคับหรือการใช้แรงกดดันแต่คือการจูงใจ จากความเข้าใจและการช่วยเหลือผู้อื่น ในการบรรลุเป้าหมายของพวกเขาเองเมื่อเราเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของคนอื่น และสามารถให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือในทางที่เหมาะสมการจูงใจนั้น จะเป็นไปอย่างยั่งยืน และมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในระยะยาวการสร้างแรงบันดาลใจผ่านการเข้าใจการเข้าใจคนอื่น สามารถนำไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจได้เมื่อเราสามารถเข้าใจความฝันความต้องการและปัญหาของคนอื่นได้ เราจะสามารถช่วยพวกเขามองเห็นทางออกหรือมองเห็นศักยภาพของตัวเองได้ดีกว่าการสร้างแรงบันดาลใจผ่านความเข้าใจไม่เพียงแต่ช่วยจูงใจให้คนอื่นทำตามหรือทำงานให้ดีขึ้น แต่ยังช่วยเพิ่มพูนความสัมพันธ์และความเชื่อมั่นระหว่างกัน 2. สร้างความเชื่อมั่นการจูงใจไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากไม่มีความเชื่อมั่นระหว่างกัน การสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง และในข้อเสนอของเราจะทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ และเปิดรับคำแนะนำหรือความคิดเห็นของเรา การแสดงความมั่นใจในสิ่งที่เราพูดจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่ามีเหตุผลที่จะเชื่อในสิ่งที่เรานำเสนอ การพูดด้วยท่าทางและน้ำเสียงที่มั่นใจการแสดง ให้เห็นถึงความรู้และความเชี่ยวชาญในเรื่องที่พูดจะทำให้คนอื่นเห็นว่าเรามีความน่าเชื่อถือและมั่นคง 3. ใช้หลักการของการสอดคล้องและการยอมรับคนมักจะรู้สึกว่าการกระทำบางอย่างถูกต้องมากขึ้น หากมันสอดคล้องกับสิ่งที่พวกเขาเคยทำหรือเชื่อในอดีต การโน้มน้าวใจที่ดีมักใช้หลักการของการสร้างความสอดคล้องกับความคิดเห็น หรือพฤติกรรมเดิมของคนเหล่านั้น เช่น การยืนยันในสิ่งที่พวกเขาทำหรือเชื่อและค่อยๆนำเสนอข้อเสนอของเราให้เข้ากับสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคย หากคุณต้องการโน้มน้าวให้คนหนึ่งลองใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่คุณ อาจจะเริ่มจากการเน้นย้ำถึงความคล้ายคลึงกับสิ่งที่พวกเขาเคยใช้อยู่หรือ เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับความชอบของพวกเขา 4. ทำให้การเลือกเป็นของพวกเขาแทนที่จะบังคับให้คนอื่นทำตามที่เราต้องการวิธีที่ดีที่สุดคือการให้พวกเขารู้สึกว่าการตัดสินใจเป็นของพวกเขาเอง การให้ทางเลือกสามารถสร้างความรู้สึกของการควบคุม และการตัดสินใจที่เป็นอิสระ ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีส่วนร่วมในกระบวนการแทนที่จะบอกให้พวกเขาทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด คุณอาจจะเสนอทางเลือกให้พวกเขาตัดสินใจเอง 5. ใช้คำพูดที่เป็นบวก และมีพลังการเลือกใช้คำพูดที่ให้ความรู้สึกดี และเป็นบวกมีผลอย่างมาก ในการจูงใจคนคำพูดที่สร้างความรู้สึกเชิงบวก สามารถกระตุ้นความสนใจและความร่วมมือได้ดี ซึ่งสามารถสร้างความรู้สึกเป็นทีมและร่วมกัน 6. ใช้การสร้างภาพและการเล่าเรื่องการเล่าเรื่อง storytelling เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการโน้มน้าวใจ การเล่าเรื่องที่มีความหมาย สามารถกระตุ้นอารมณ์ และทำให้คนอื่นรู้สึกเชื่อมโยงกับข้อเสนอของเราได้มากขึ้น การใช้ภาพที่ชัดเจนในหัวของคนฟังช่วยให้ข้อเสนอของเราดูน่าสนใจและจำง่าย 7. ใช้การถามคำถามการถามคำถาม ช่วยให้เราสามารถทำให้คนอื่นคิดถึงสิ่งที่เราต้องการสื่อ ได้อย่างไม่รู้สึกว่าถูกบังคับการถามคำถาม ช่วยให้คนอื่นรู้สึกว่า พวกเขามีส่วนร่วมและการตัดสินใจนั้นมาจากการคิดของพวกเขาเอง การใช้การถามคำถามเพื่อจูงใจเครื่องมือที่ทรงพลังในการสื่อสาร การถามคำถามเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการจูงใจคนอื่น อย่างมีประสิทธิภาพหากใช้ในลักษณะที่เหมาะสม คำถามสามารถกระตุ้นความคิดช่วยให้ผู้ฟังได้สำรวจความคิดและความรู้สึกของตัวเอง และสามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้น การถามคำถามที่ถูกต้องยังช่วยให้ผู้ที่เราต้องการจูงใจรู้สึกว่า เราฟังและเข้าใจพวกเขาอย่างแท้จริง ซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่ดีกว่า การใช้คำถามที่กระตุ้นการคิดคำถามเปิดที่ไม่ได้มีคำตอบที่ตายตัวจะช่วยกระตุ้นการคิด และการสะท้อนความคิดเห็นของผู้ตอบคำถามเหล่านี้ช่วยให้คนคิด และพูดถึงสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญ คำถามที่ช่วยให้เห็นภาพอนาคต Future Oriented Questions การถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับอนาคต จะช่วยให้คนมองเห็นภาพในเชิงบวก และเห็นผลลัพธ์จากการตัดสินใจในวันนี้ คำถามที่สะท้อนความคิด Reflective Questions คำถามที่สะท้อนหรือทบทวนความคิดช่วยให้ผู้ฟังได้ไตร่ตรอง และพิจารณาคำตอบของตนเอง ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้พวกเขาทำความเข้าใจในสิ่งที่พวกเขากำลังคิดหรือรู้สึก สรุปให้ฟังว่าการจูงใจที่ฉลาดและแนบเนียนไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคที่รุนแรง หรือบังคับมันเกี่ยวกับการเข้าใจคนอื่น การสร้างความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันและการทำให้คนอื่น รู้สึกว่าการทำตามคำแนะนำของเราคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาการใช้เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถโน้มน้าวผู้อื่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว